นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นกินกันนะคะ ก่อนอื่นก็นำเครื่องเทศนะคะ พวกใบกังวานอะไรเนี่ยมาคั่วให้หอมนะคะ แล้วก็มาต้มใส่น้ำ หลังจากนั้นเราก็ใส่แครอทลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หัวไชเท้านะคะ ลงไปต้มด้วย ใส่ต้น เอ่อ อันนี้ภาษาไทยอะไรก็ไม่รู้ Sasi ลืมชื่อค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อนะคะ เนื้อสันติดใน เอ่อ เนื้อสันติดมันนะคะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็ปรุงเครื่องด้วยซอสแม็กกี้ หรือว่าเป็นพวกซอสสีขาวนะคะ แล้วก็มีเกลือป่น แล้วก็มีผง ผงคนอร์ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็ใส่ซีอิ๊วหวานไปนิดนึงค่ะ เพื่อว่าให้สีมันเข้มข้นนะคะ Sasi ใส่หลายอย่างเลยค่ะ ใส่เกลือนะคะ น้ำตาลทรายแดง ทำเนื้อตุ๋นนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ส่วนใหญ่เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงจะอร่อยค่ะ แล้วก็ก้อนคนอร์นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย อันนี้ก็คือใส่ผง เอ่อ ทำก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อันเนี้ย อันนี้ใส่ปนลงไปด้วยจะอร่อยมากเลย สุดท้ายก็ใส่ เอ่อ กระเทียมดองค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะ กระเทียมดองเนี่ย มันดับกลิ่นคาว แล้วก็ทำให้รสชาติของ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอย่างเงี้ย มันรสชาติได้กลมกล่อมเลยอะค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ พวกผงชูรส ผงนัวอะไรพวกเนี้ย ใส่เยอะมันก็ไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าเวลาเราทำก๋วยเตี๋ยวกินเราก็ต้องพึ่งไอ้พวกนี้ด้วยนะคะ มันถึงจะอร่อย จากนั้นปิดหม้อนะคะ หลังจากนั้น Sasi ไม่ใช้ไฟแรงค่ะ Sasi จะใช้ไฟปานกลาง นี่ค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ จากหม้อใหญ่ก็มาเป็นหม้อเล็กนะคะ Sasi ถ่ายเป็นหม้อเล็กๆแล้ว แล้วก็ต้มทิ้งไว้ แล้วก็ค้างคืนหนึ่งคืนนะคะ อันนี้ก็คือ ใช้เป็นหม้อเล็กแล้วนะคะ อร่อยมากๆค่ะ Sasi ลองทานแล้ว ลองชิมดูแล้ว น้ำซุปเข้มข้นมากเลย นี่ค่ะ ไอ้ใบเนี่ยสำคัญเลยนะคะ ก่อนจะเอามาต้มก็เอาไปผัดนะคะ คือคั่วให้มันแห้งๆ แล้วให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ นี่ เปื่อยมากเลยค่ะ ลองชิมแล้ว มีหลายอย่างเลย เดี๋ยวรอให้ร้อนอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำเป็นจัดใส่ชามให้แฟนทานนะคะกำลังเดือดเลย นี่มีกระเทียมไอ้นี่ด้วย เป็นพวกกระเทียมดองนะคะ แล้วก็เอามาใส่ เครื่องเทศเยอะแยะเลย หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เนื้อตุ๋นมาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึง